ครับก็ขอสวัสดีตอนเช้าๆนะครับ เช้าของวันที่ 28 ธันวานะครับ ก็มา ยามหนูนะครับใส่บ่วงไว้เมื่อคืนนี้นะครับ ถึงกับดีดนะครับ กับลวดนะครับบ่วงลวดนะครับ กับอันนี้กับหนีบนี้ ใส่เหยื่อหอยเชอรี่นะครับ กับบรรยากาศ จกดินนะครับจกดินอยู่นะครับ กับแมคโครเนี่ยครับนอนกับแมคโครเมื่อคืนนี้นอน บ่ได้มายาม เมื่อยก่อนนะครับ ก็เลย ใส่ไว้เมื่อวานนี้ก็เลยมายามตอนเช้าเลยทีเดียวนะครับ มาตามรุ่นกันเบิ้งครับ ว่าสิหมานบ่หมานนะครับ นี่ก็มาถึงหมายแล้วโอ้ ก็คือมาเถอะวะ เริ่มมาถึงหมายแล้วนะครับ ยามไปสองหลังเมื่อกี้ นี่กลับ นี่หลังต่อมานี่เป็นละกับหนีบนะครับ มาเบิ่งกับหนีบก่อน ว่าใส่ไว้นี่แหละครับทางหนูอยู่นี่ โอ้บดีนะครับ ไว้นี่ก่อนเนาะ บดีครับเฮียหอยเชอรี่ หลังนี้ดีดนะครับนี่ หลังนี้ดีดนะครับ มีอาการนะครับนี่ ดู โอ้ติดอยู่ครับ หนูน้อย หนูน้อยพอเท้าๆ นี่ครับ ติดหางติดกลาง เชียร์ต่อไปครับ หลังนี้บอดีดนะครับ หลังนี้ก็บอดีด หลังนี้ก็บอดีด มาหลังนี้ครับคืออีกครับ หลังนี้ก็ถืกนะครับ แต้มที่ 3 โอ้ ครับ หลังนี้ก็บ่ดีด โอ้ หลังนี้ก็ถืกครับ แต้มที่ 4 ห้อยต่องแหน่งอยู่ครับนี่ ห้อยแต้มที่ 4 นะครับ นี่กับเหล็กครับ โอ้ เอาวางไว้ก่อนได้บ่ฮึ เอาวางไว้ก่อน มันแล่นเล่นรอนี่ล่ะ อย่างนี้ก็บ่ดีดนะครับ เอากับพี่ก่อนครับ อยากไปเบิ่งก่อนนะครับ จั่งสิไปปลดทีหลัง นี่เป็นไง บ่ดีดจักหลัง กับฟ้าผ่า กับดีดนะครับ กับเหล็ก บ่ทำงานนะครับ กับใส่เหยื่อบ่ทำงาน ที่นี่ก็บ่ทำงานนะครับ ก็บ่ทำงาน โอเคครับ เก็บแต้มก่อน เมื่อกี้ลองได้เนี่ยล่ะ หนึ่ง สองแล้ว สามหลังนี่นะครับ ถืก นี่ก็ถืกนะครับ ตายไปนี่ โอ้ ตาย ใกล้ตายแล้ว โอ้ หมดเจาะแล้วครับ ตาย หมดเจาะแล้วนะครับ ตอนนั้น อีกหลังหนึ่งนะครับ ที่ทำงานนะครับ นี่ อุ๊ย ของหยังวะ โอเคครับ เก็บแต้มกันครับผม สี่ตัว ครับ มาเบิ่งอุ้มนี่นะครับ พี่น้องเอ้ย ถืกบักเถิกแง่ครับผม ว่าแล้วอยู่เนี่ยครับ ปาด เบิ่งครับ หนูยักษ์ เจอหนูยักษ์เขาแล้วครับ ป๊าด นี่ก็แขนผมอีกครับ เบิ่งเทียบใส่กันนะครับ ผมคนใหญ่นะครับนี่ หนักเป็น 100 โลนะครับ กำบ่หุ้มนะครับ เบิ่งกกหาง กกหาง บักใหญ่เลยครับ ป๊าด เจอบักยักษ์ใหญ่แล้วครับผม สุดยอด บักยักษ์ใหญ่ ปัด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  โอ้ย ว่าแม่นแมวแล้วครับนี่ อุ้ย สุดยอดเลยครับผม ทีมงานก็มาแล้วนะครับ ทีมงานตักดิน ครับ มื้อนี้มาตักดินนำเด้อครับ มาสองคัน สามคันนะครับ กับทีมงานนี่ ย่างหนูครับ ตัวเมื่อวานนี้ ย่างหนูตัวเมื่อวานนี้นะครับ ผลงานของมื้อนี้นะครับ หนูน้อยสามสี่ตัวนะครับ ติดกับดัก ได้ติดดักลวดซิ่งนะครับ สามตัว บ่ตายจักตัวครับ แล้วก็ตัวนี้ตัวหนึ่งนะครับ หนูท้องขาว อันนี้ พิเศษนะครับ ไซส์ใหญ่ ส่ำแขน หมานคัก ผู้ย่างก็ย่างนะครับ ย่างหนู
มันสุกไปเนี่ยอ่อน
ฮะ
สุกไปเนี่ย
เดี๋ยวเบิ่งดู เบิ่งทางคุณดู เออ สุกแล้วล่ะ ลุงย่างไฟอ่อนๆ แหม จมมาแล้วครับ จมมาแล้วครับ ทีมงานจมมาแล้ว มาเบิ่งนี่ มาเบิ่งนี่ เสี่ยศาสตร์ เบิ่งนี่ เสี่ยศาสตร์
เฮ้ยน้อง หัวนะ ของเกี่ยวไว้กับไอ้นี่อ่ะ
เออ เอาให้มันฉีกให้ วันนี้บ่ได้ฉีกตัว ตัวหนึ่ง สองตัวแต่
สองตัวกับไอ้นี่ครับ
เออ คนละตัว มันได้เป็นตาแซ่บบ่ ผลงานน่ะ
แซ่บปะ มีอย่างขึ้นนั่งกอดคอแท้
เดี๋ยว ย่างหนูเดี๋ยว
บ่เล่นกับหมามาครับ
นะครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมคลิปนี้นะครับ คลิปนี้ขอจบไปเพียงแค่นี้ครับ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม เป็นกำลังใจให้ทีมงานผู้ใหญ่อ่อนนะครับ ยกมือด้วย <laughs> มื้อนี้ก็จกดินต่อนะครับนี่ จกดินต่อคือเก่า ครับ สวัสดีครับ